ใกล้ถึงเลยเหรอแจ๋ว เดี๋ยวแจ๋วมาถึงเนี่ยนะเปิดประตูเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ จ้าจ้าจ้า ก็ อาน่ามาถึงแล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่าเรื่องอะไรนะ เออ นะนะแค่นี้ก่อนนะ เอามาถึงแล้วเข้ามาเลยจ้ะ ครับสวัสดีครับโอเค โอ้โหทำไมเร็วอย่างเงี้ยอู้ ถึงแล้วก็ไม่บอกเข้ามาเลยแจ๋ว
แจ๋วอะไรของมึงวะ
เออ แจ๋วจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เฮ้ยไก่จ๋า แล้วงานอยู่ไหนอะ
เจ้างานอยู่ไหนรู้ไหมใครมาร้องเรียกกลูกลู
โอ้ย ไอ้นี่ก็ร้องเจ้าทุยอยู่ไหน ไอ้เจนนี่มึงดูแปลกๆอะเนี่ย มึงมีอะไรปิดกูหรือเปล่า
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้า
พอ พอ ว้าว
คือ กู นัดให้แจ๋วมาเจอมึง
เพลงอะไรของมึงวะ อะไรนะ
เฮ้ยก็ก็ไปเปลี่ยนก็ได้กูนัดมึงมาเจอแจ๋ว
มันก็เหมือนกันแหละ
เรื่อง
ไอ้เจน มึงอย่าหวังนะว่ามึงจะได้อยู่เจอ
ทำไมอ่ะ
เพราะมึงอ่ะจะต้องตายไง
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนทรยศมึงตาย ตายไอ้ทรยศ
กูไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่กูอ่ะ
เจน เจนคะ
อย่ามาอย่ามาปล่อยกูปล่อย
เจน
ไอ้เจน
เฮ้ย
ถ้ามึงบอกว่ากูกับลูกอยู่ที่นี่แล้วก็ มึงกับกูนะขาดกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เจน
เฮ้ยเออ เออ
นี่
เออเออ
นัดแจ๋วมามีอะไรหรอ
จะ จะจะจะ
ฮะ
เออ
ก๋วยเจ๋งเฮ้ยนี่
โอ้ย
คิดถึงจังเลยเอาให้หมามาอุ้มหน่อยโอ้ยโอ้ยรักหมาม่ามากเลยอ่ะก๋วยเจ๋งนี่ผอมลงไปตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
เออ เออ
นี่สงสัยป๊าป๊าต้องเลี้ยงไม่ดีแน่เลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ป๊าป๊าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนี่สงสัยจะต้องออกไปหาผู้หญิงอื่นอีกแล้วสิ ใช่ไหม
เออแจ๋วอย่าไปไปไหว้แม่มันเลยนะสงสารมันสงสารมัน มันนะ
นี่
ฮะ
เจนตกลงเรียกแจ๋วมาใหม่เนี่ยมีธุระอะไรป่ะ
จ๋า เออคือ คือเจนแบบ เจนจะมาถามว่า เออ แจ๋วอะมานานหรือยัง
นี่จะเรียกเรียกเรียกแจ๋วมาถามแค่นี้จริงๆเหรอ
คือ คือเออสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างอากาศดีไหมเอ่อ การเมืองการปกครองรถติดหรือยัง
นี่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 พอเถอะพอเถอะพอเถอะนี่
อ่ะ
ถามจริงเหอะ นี่อยากรู้ทั้งหมดนี่จริงๆเหรอ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ซีเรียสอันนี้อยากรู้จริงๆเลย เออ ไอ้ลอดช่องสิงคโปร์ที่สิงคโปร์มีจริงเปล่าอ่ะ แล้วฝรั่งสิงคโปร์เขามั่วออกไป
เงียบๆนะก๊วยเจ๋ง
ครับ กลัวใครได้ยินเหรอ
ก็แม่มันนะสิ เฮ้ย
เออ <laughs> ไอแมน เออก็ กูขอโทษนะคือ